สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นเช้า 3 กับ 6 5 กับ 8 นะ เราจับ 3 กับ 8 ให้นะคะ 30 31 35 36 38 39 80 81 83 85 86 88 365 648 886 286 แล้วก็155 155หรือจะ355นะ ถ้า5ก็50 51 53 56 57 58นะคะ6ก็60 62 64 66 68นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี จับคู่ก็36 63 35 53 68 86นะ สำหรับบ่ายที่เราลงไว้ของวันที่26นะคะเข้า3ตรงตรง VIP เลยเด้อ8กับ7 0กับ1เด้อเราลงให้ใหม่80 81 82 84 86 88 70 71 73 74 75 76 78นะ110 815 014 084 714เนาะ หรือจะ704ก็ได้นะ714 704เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ ก็ขอให้แตก3ตัวทุกวันเด้อก่อนปีใหม่นี้เนาะ โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ